เอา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  <laughs> สวัสดีพี่น้องนะฮะสุขุมสนสระบุรีไม่ต้องอย่างมากไปหรอกนะฮะเมื่อนี้ผมมาแก้มือของผมนะฮะเป็น เมนูนะฮะไข่ นะครับไข่กระดูกแต่ว่าเมื่อนี้ผมเอามาย่างเด้อพี่น้องนะฮะผมบอกกับเจ้าว่าบ่ต้องบ่ต้องพา นะฮะบ่ต้องพาเลยมื้อนี้ <laughs> มันอาจจะดำจากหน่อยเนาะบ่ต้องอย่างมากมายดอกมา โอ้ลาดลงไปเลยครับผม ลาดลงไปเลยครับผม ลาดลงไปเลย โอ้ โอ้ <laughs> บ่ต้องอย่างมากมายดอก มาพี่น้องมามา อันนี้แง่ผมกับอันนี่ละ อัน อีอย่างก็ละต่อปีบ่อันนี้ผมเป่านึงนี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ เดี๋ยวขอลองอันนี้มันกัน อืม พี่น้องมือกับผม โอ้โห มึง โอ้กินยากไปพี่น้อง <laughs> จงโปงเลย โอ้ยน้องมึงกับผม โอ้ เมื่ออย่างมากมายแล้วครับผม อื้อหือ พี่น้องมึงกับผมเนี่ย เป็นเยลลี่เลย โอ้ มึงกับผม ผมบอกเลยว่าเอามาย่างแบบนี้แซ่บก็เอาไปต้ม มันหอม โอ้ยฝั่งนี้เลี้ยวสาดเลยพี่น้องเลย จ่อบ่มันจ่อบ่พัน แต่เจ้าจ่อบ่สอด โอ้กินยากพี่น้อง <laughs> บ่มีอย่างนะเมืองดูนะ โอ้ยเนาะ โลละร้อยพวกนี้เนี่ยเออพี่น้องว่าจังไหนเออ พี่น้องอัน ทักมาถามมันพี่จ้าซื้ออยู่เสวะน่ะ อยู่ห่างก็มีบางสาขาเลยพี่น้องเลย โอ้ยบ่มีแนวกินแล้วมือเนี่ยโอ้ยเนาะ เอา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  อืม อันนี้กินประมาณนี้แหละ โอ้ยบ่มีอย่างพี่น้องเอ้ย อื้อหืออย่างบัวเลย หอม แต่ละอันได้กินก็มีแหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดย่างเสร็จนะฮะให้เฝ้ากิน อย่าจงไว้ว่าท่านสิเป็นไข่แบบนี้พี่น้องนะเป็นไข่แล้ว